สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม ป.ปูลงรู วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำป.ปูลงรูกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม เรามาทำเบนยิมสนุกๆกับเพลง แก้ว กะลา ขัน โอ่ง กันดีกว่าค่ะ
ความรักอยู่สูง ความรักอยู่ต่ำ ความรักอยู่รอบๆ ความรักอยู่ที่ใจ สวัสดี ฉันรักเธอ สวัสดี ฉันรักเธอ แก้ว กะลา ขัน โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขันกะลา แก้ว แก้ว กะลา ขัน โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขันกะลา แก้ว
เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมกันเลยดีกว่าค่ะ ชุดกิจกรรม ป.ปูลงรู ขั้นตอนการทำกิจกรรม ป.ปูลงรู ให้เด็กๆวาดรูปสี่เหลี่ยมลงบนแพทเทิร์นปู ระบายสีรูปสี่เหลี่ยมที่เด็กๆวาด และระบายสีส่วนต่างๆของปูให้สวยงาม จากนั้นใช้กรรไกรตัดส่วนต่างๆของปูให้ครบทุกส่วน ขณะที่เด็กๆใช้กรรไกร รบกวนผู้ปกครองช่วยดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ เมื่อตัดครบทุกส่วนแล้ว ให้เด็กๆทากาวที่ขาปู แปะลงบนตัวปูให้ครบทั้ง 8 ขา ทากาวส่วนก้ามปูและตาของปู แปะลงบนตัวปูให้สวยงาม ขั้นตอนต่อไปให้เด็กๆตัดหลอดตามขนาดที่เด็กๆต้องการ เมื่อตัดเสร็จแล้วให้เด็กๆนำเชือกมัดกับตะเกียบ ขั้นตอนนี้ผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆได้นะคะ จากนั้นให้เด็กๆร้อยหลอดเข้ากับเชือก ร้อยไปจนสุดปลายเชือกเลยนะคะ ให้เด็กๆนำสกอตเทปติดที่ปลายเชือก แล้วติดลงบนด้านหลังของปูได้เลยนะคะ หากไม่มีสกอตเทปให้ใช้กาวแทนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หน้าตาปอปูลงรูของเด็กๆ เหมือนคุณครูกันไหมเอ่ย รบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอ บอกเล่าเรื่องราวปอปูลงรูของเด็กๆ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆ ได้รับชมกันด้วยนะคะ เพื่อที่คุณครูจะได้นำไปบันทึกพัฒนาการทางด้านร่างกายให้กับเด็กๆนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ